เป็นเลนนี่ของนะเป็นเลนติด
มันอ่อนก่อนแล้วมันก็ไปทำให้
ใช่ไหมเออ
And angel. Oh, this is stone.
อ๋อมันเป็นนี่ บูตาเตอร์ใช่ไหม ถ้าเลซี่มันจะอีกอย่างหนึ่ง
ไม่อันนี้อะไร
อ๋อ
อันนี้อันนี้
อ๋อนี่เอออันนี้เซรามิกอันนี้เหมือนบูตาเตอร์นะ หนูยังคิดอยู่ว่าอ๋อเป็นเซตกันออกไปที่หรอ
ไม่มันถึงสวย ถ้าเราแยกกันมันถึงสวย
อ๋อเนี่ยมันต้อง
เลือกดูเลยนะครับผมเลือกดูเลย
นึกว่ามันเป็นฐานของมันนะ อันนี้หนูเนี่ยมันเป็นฐานของมันใช่ไหม เป็นฐานของนี้เหรอ
มีแดงกับฐานของอันนี้เหรอ
ไม่รู้ว่า ว่าเป็นอะไร
จะใส่ฐานอันนี้ก็ได้จะใส่ฐานอันนี้ก็ได้แต่มันก็เข้ากันแต่อันนี้มันจะพอ
แม่มันเสียยืดทุกหัว อ๋อพันสามร้อย
อันนั้น
ไม่ไม่ไม่
อันนี้รวม
หมดไปแล้ว
รวมทั้งหมดเลย
จะสั่งกับเขา
เพราะว่า อันนี้มันมีสามตัว
รถทะเบียนหนึ่งขอไข่งองูหกห้าห้าสามกรุงเทพนะครับกรุณามาช่วยขยับรถของท่านด้วยครับผม รถทะเบียนหนึ่งขอไข่งองูหกห้าห้าสาม กรุงเทพมหานครกรุณามาช่วยขยับรถของท่านด้วยครับผม
โชว์ไงมันไม่มี
เลือกมาเลยครับเลือกมาเลย ลดราคาไปเลย
ของสวยแล้วไม่ต้องใช้หรอก
แดดเถอะละ
ว่าเอาไป ไปใช้เล่นๆถ่ายรูปเล่นนี่แหละกินกาแฟ
ขายไป
ต้องจัดแล้ว
For the young girl,
For the young
For young girl, yeah. ไม่ได้ขายแพง
ไหนเนี่ยเหรอ
What do you ask for this? Yes? No, this is this is from the I don't know why this is on, but this is from a ghetto mixture. Lure. I think they make music. What is this, madam?